ก็มาทักทายกันนะครับมื้อนี้ บรรยากาศหนาวๆ พอดีย่างมาพ้อเครือมันแซงนะครับนี่ ก็เลยทำการขุดนี่ หนามเพิ่นนะครับนี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหัว นี่นะครับ ลักษณะเครือเพิ่นก็จะมีหนาม เดี๋ยวเบิ่งหัวนะครับนี่ เฮาขุดไปได้คู่หนึ่ง หัวแบบบิ๊กนะครับ เต็มกำนะครับ โอ้ย สุดยอดคัก นี่เบิ่งหัวหนึ่ง นี่บ่มีเสียมเลยนี่ ใส่จกขุดเอา อุ้ย สะออนคัก นี่คู่ ถ้ามีเสียมก็น่าจะขุดง่ายกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโพนบักน้อยเลยนะครับนี่ บ่มีคนมาขุดจักเทื่อ ค่อนข้างจะหลายนะครับ นี่ลักษณะใบเพิ่น มีเครือมีหนาม โอ้ย หัว ใหญ่มาก โอ้ย หัวงามๆ ระวังหนามนะครับนี่ โอ้ สุดยอด มาสรุปผลงานนะครับมื้อนี้ หดมันเพิ่ม หรือว่ามันแซงนะครับ โอ้ย หัวนะครับ หัวบักใหญ่ เกือบโลนะครับ โอ้ย หัวใหญ่ หัวใหญ่สามสี่หัวนะครับ ขุดสองเครือ เอาจอบขุดนะครับ ขุดยากแหน่จักหน่อย นี่ เบิ่งลักษณะโพนที่เฮาขุดนะครับ โอ้ย ยังหลายนะครับนี่ แต่เฮาก็ไปแค่พอกินละ พอใส่จอบขุดก็ขุดยากแหน่ เบิ่งบรรยากาศ ข้ามเวลา กำลังสูบ สาอยู่น้ำก็ใกล้สิบกละ โอ้ มาไปคู่นึง มันจะหัวแตก หัวแตกเอา แตกก็บ่มีหยังเนาะเนาะ ไปล้าง ตัวมาสู่ปลา บ่ได้กินปลาเทื่อ กินมันไปก่อน จักหน่อยเพิ่นม้างโพนแล้วมันสิหลายครับ โอ้ ถุงใหญ่นี่ ประมาณเกือบ 10 กิโลนะครับ สุดยอดนะครับมื้อนี้ ความหมานเฮามื้อนี้